ก็คือการทอสลับกับฝ้ายนะคะ งานก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยงามนะคะ อ่า ยามเขาเรียกว่าเวลาเราต้องกับแสงเนี่ยมันจะเงาเงาเลื่อมเลื่อมนะคะ มันจะเงากว่ากว่าไหมนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ งวดที่แล้วเราทำคลิปไว้เนี่ยขายดีมากนะคะ อันนี้เป็นงานทอมือยกดอกนะคะ เป็นสีชมพูเข้มนะคะ งานทอสอดดิ้นนะคะ ยังไม่ปูกาวค่ะ แต่เป็นการทอเส้นไหมกับเส้นฝ้ายนะคะ เป็นงานทอสอดดิ้นนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยงามค่ะ งานทอยกดอกสอดดิ้นนะคะ เวลาถ่ายรูปจะชัดมากแล้วก็เงาสวย เราจะเด่นกว่าใครเลยนะคะ ทักทายกันมาค่ะ วันนี้มีไม่ไม่กี่ผืนไม่ถึงสิบผืนนะคะ เมื่อกี้สีชมพูเข้มแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเทานะคะ ฟ้าอมเทานะคะ ฟ้าอมเทาดินแดงอุ้ยสวยมากเลย สวยทุกผืนเลยนะคะ แม่ค้าจัดมาเนี่ยสวยทุกผืนเลยนะคะ อ่า ลายก็สวยนะคะ เป็นอ่าผ้าฝ้ายยกดอกสอดดิ้นนะคะ มันจะเงาเงาค่ะ สีฟ้าอมเทานะคะ สีฟ้าอมเทา สวยงามนะคะ ดูใกล้ๆจะเห็นความเป็นดิ้นนะคะ มันก็จะเงากว่าไหมนะคะ จะเงาสวยกว่าไหมนะคะ ผ้าฝ้ายทอยกดอกสอดดิ้นนะคะ ตัวตัวซิ่นจะเป็นลายป้องดำ เอ้ยไม่ใช่ป้องดำ ป้องออกฟ้าฟ้าเข้ม ไม่ดำนะคะ ป้องฟ้าเข้ม นี่นะคะ ฟ้าอมเทานะคะ เป็นสีฟ้าอมเทานะคะ สีฟ้าอมเทาสอดดิ้นนะคะ ลายสวยค่ะ ลายสวยงามค่ะ นะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียว อันนี้ชัด ชัดมากเลย ไม่ต้องไปส่องเลยความสอดดิ้น ความเงานะคะ ลายก็สวยนะคะ ลายสวยงามค่ะ ความเงานะคะ อันเนี้ยเวลาเราไปงานแต่งงานบุญ เราจะมีความเด่นของตัวซิ่นนะคะ เวลาถ่ายรูปมาแล้วถ่ายรูปหมู่รูปอะไรเนี่ย เอ่อ ซิ่นเราจะโดด เขาเรียกว่าเตะตากว่าชาวบ้านเขาเลยนะคะ นะคะ สวยค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ ผืนนี้สวย งานทอมือนะคะ งานทอมือ อ่า ตัวเชิงเป็นงานทอยกดอกนะคะ สอดดิ้นทั้งผืนนะคะ ยกเว้นเอวซิ่นนะคะ สอดดิ้นทั้งผืนนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ รีบจับจองนะคะ มีคลิปนี้คลิปเดียว รีบจับจอง อันนี้เป็นสีแดง ป้องทองค่ะ สวยทุกผืน ขอบอกนะคะว่าสวยทุกผืน สีแดงป้องทองนะคะ งานแต่งนะคะ เป็นแม่งานหรือเป็นแขกของงานนะคะ ใส่อย่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปออกมาเนี่ย สวยมาก สินค้า ผ้าชิ้นผ้าทอมีจำกัดนะคะ มีเท่านี้เอง ไม่ได้มีสีอื่นแล้ว มีตามคลิปเลยนะคะ งานทอสวยนะคะ ยกดอกสอดดิ้นนะคะ เงางามสวยงามค่ะ เป็นแม่หญิงล้านนานะคะ งานทอสวยงาม อันนี้ป้องแดง สีทองกับสีแดงนะคะ งานมงคลนะคะ สีทองกับสีแดงนะคะ อันนี้ต่อไปจะเป็นสีฟ้า ฟ้าอ่อนๆนะคะ ฟ้าอ่อนๆนะคะ ฟ้าอมเทาอ่อนๆ สวยงามค่ะ สอดดิ้นทั้งผืนนะคะ สอดดิ้นทั้งผืนนะคะ สวยเด่นนะคะ หรูหรา ดูดีนะคะ สง่างาม มีบารมี โอ้ยครบทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเป็นงานสอดดิ้นนะคะ สอดดิ้นจะมีความเงางามของตัวซิ่นนะคะ นี่เลย สอดดิ้นนะคะ งานสอดดิ้นสวยงาม เป็นงานที่ผสมผสานระหว่างเส้นฝ้ายกับดิ้นนะคะ สีฟ้าอ่อนๆนะคะ ฟ้าอ่อนๆ อันนี้จะออกประมาณสีส้มๆอมโอรสหน่อยนึงนะคะ ส้มๆอมโอรส เชิงออกมีแดงๆนิดนึงนะคะ ส้มๆอ่อนๆไม่สดมาก สวยค่ะ ส้มๆอมโอรสนะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ แม่หญิงเมืองเหนือเลยนะคะ สวยค่ะ ใส่กับเสื้อสีสวยๆ โอ้ยไปงานมงคลนะคะ นี่นะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท อีกผืนหนึ่ง จะแตกต่างกันทุกผืนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น งาน ทอ ทอมือ ยกดอกสอดดิ้น ป้องจะเป็นสีทองกับสีแดงนะคะ สีแดง ป้องทองนะคะ สวยงามนะคะ แดงป้องทองค่ะ งานมงคลได้เลยนะคะ อันนี้ป้องทองนะคะ แดงป้องทอง จะออกประมาณนี้ค่ะ ซิ่นเราจะใส่โดดเด่นมากนะคะ มีหลายผืน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท ผืนสุดท้ายท่านใดชอบสีม่วง ท่านใดชอบสีม่วงนะคะ สวยทุกผืนจริงๆนะคะ สวยทุกผืน นะคะ เนี่ย ท่านใดชอบสีม่วงนะคะ ตัวซิ่นก็จะเป็นอมม่วงด้วยนะคะ นะคะ สวยงามทุกผืนนะคะ สวยงาม ก็เดี๋ยวเราจะมีภาพนิ่งท้ายคลิปให้ดูนะคะ สวยทุกผืนจริงๆ นะคะ อมม่วงสอดดิ้นนะคะ เป็นผ้าทอสอดดิ้นนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ ก็คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปนะคะ ก็ ชมกันคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะมีสิ่งใหม่ๆมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ